สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้น้องมาสำรวจป่า ในรอบหลายปีที่น้องไม่ได้ มาเดินเพราะว่า ขาแล้วก็น้องไม่อยากเดินไกลด้วยแล้วป่ามันเป็นตะย่านด้วยป่านี้มันมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่ง น้องไม่กล้าพูดตอนนี้น้องอยู่ในป่าน้องอยู่ในป่าแต่ว่ามันมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งอยู่ในป่านี้น้องก็เลยไม่ค่อยมาหาเก็บเห็ดที่นี่ถ้าน้องมาน้องก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเพื่อให้ ขอไม่ให้มาเจออะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวน้องกลับไปบ้านน้องจะเล่าให้ฟังทำไมน้อง รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น น้องมีความรู้สึกว่าตั้งแต่น้องไม่ได้มา หาเห็ดป่าเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าหนึ่งมันแห้ง ฝนไม่ตกนานฝนเพิ่งตก 2-3 วันนี้หนักๆแล้วก็มีเห็ดนะแต่ว่ามันไม่เยอะน้องจะไม่เก็บน้องก็ปล่อยให้มันเน่าให้มัน เป็นให้มันขึ้นมาใหม่แต่ว่าน้องคิดว่า น่าจะใช้เวลานานเพราะว่า ตั้งแต่น้องทำวิดีโอมาคนก็มาเก็บเห็ดเยอะ ป่ามันก็เลย เสื่อมโทรมเห็ดมันก็เลยไม่มีเชื้อขึ้นมาใหม่ให้เราเก็บ เพราะว่าน้องเก็บน้องจะไม่เก็บเห็ดแก่น้องจะเก็บเห็ดอ่อนๆ เก็บเห็ดที่มันพองามแต่เห็ดอันไหนที่มันแก่ๆน้องก็จะปล่อยให้มันเป็นสปอร์เป็นอะไรให้มันเกิดใหม่แต่น้องสังเกตมาสำรวจในครั้งนี้มีความรู้สึกว่า ไม่เหมือนเดิมจ้ะป่าไม่เหมือนเดิมป่าเปลี่ยนไปเยอะแห้งมากดินนี่แตกเขิบไปเลย น้องคิดว่า ต้องสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องจะพามาใหม่แต่ น้องไม่กล้าขึ้นไปสูง ไม่กล้าขึ้นไปไกลๆเพราะว่าถ้าน้อง ขาน้องหลุด รถพยาบาลมาไม่ถึงแน่ๆจ้ะ วันนี้น้องว่าน้องจะขับรถไปอีกที่หนึ่งแต่มัน2 โมงแล้วจะบ่าย2 โมงแล้วน้องไม่กล้าไป ต้องมาตั้งแต่ บ่ายโมงเที่ยงประมาณนี้แต่ว่าน้องคิดว่าวันนี้น่าจะไม่มีอะไรหรอกน้องก็เลยมาเดินสำรวจมาเดินออกกำลังกายเฉยๆแต่ไม่กล้าไปไกลเพราะว่า ป่านี้มันมีประวัติจ้ะมันออกข่าวนิดนึง ทำไมน้องรู้เพราะว่าครูของโทมัสเป็นคนเกาหลี แล้วทีนี้อูน่าก็เลยมาบอกว่า โอ๊ย น้องอ่ะ <laughs> กลับบ้านก่อนจ้าน้องไม่กล้าเล่าอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวน้องขอกลับบ้านก่อนนะ ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเลย ก็เลยแบบว่าอยากจะพามาดูว่าเห็ดมันเป็นยังไงแต่มันไม่มีอะไรเลยมันแห้งไปหมดเลย ป่านี่แห้งมากเลยน่ากลัว โลกร้อนจริงๆจ้ะปกตินี่เห็ดจะเยอะมากเต็มไปหมดเลยด้วยเขาอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยแหละน้องเห็นเขาจะมีคอมพอตเยอะเขาจะปลูกต้นไม้เยอะโรงเรียนโคโลรี่เขาจะมาช่วยกันเขาจะเป็นปลูกป่าเยอะทีนี้มันก็เลยน้องไม่รู้นะแล้วก็คนมาเก็บเห็ดด้วยเก็บเห็ดแล้วทีนี้เก็บตะพึดตะพือเก็บไปหมดมันก็เลยไม่มีเชื้อให้เราเห็นว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคนะคะเดี๋ยววันหลังน้องจะพาไปอีกที่หนึ่งแต่ว่ามันไกลนิดหน่อยมันต้องขึ้นไปต้องขับรถย้อนไปอีกที่หนึ่งวันนี้น้องไม่มีเวลาโอ้ยแม่นอีหยังดอกโอ้ยบายบายเด้อจ้าเด้อบายบายจ้าบายพูดสวัสดีครับหรือยังพูดสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ วันนี้จะทำกินกับไดคุกี้ให้ใส่ในข้าวมาไหม
เขาทำอาหารกินเองเป็นจ้ะโทมัสอยู่ตัวเองสบายเขาเก่งทำอาหารได้น้องก็จะปล่อยให้เขาทำแต่ว่าวันนี้น้องจะทำวิดีโอให้พี่ๆดูอันนี้โทมัสจะทำเองวันนี้เขาขออันนี้แกงฟักทองจ้ะน้องไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะแต่ว่าเขาแกงฟักทองให้เดวิดหมดแล้วทอมเดี๋ยวนี้จะซื้อให้ใหม่ลูกหมดแล้วเบิดแล้วอย่าใส่น้ำแข็งพอแล้วลูก
มันหมดแล้วซื้อกับซื้อใส่ไดคุกี้ให้หน่อย
เยอะวันเสาร์เดี๋ยวมามีจะไปซื้อให้
ที่เกาหลี
เยอะ
โอเคห้ามลืม
ไม่ลืมครับน้องรอฟักทองสุกจ้ะ เป็นยังไงไปโรงเรียนวันนี้
ฉันชอบไปโรงเรียน
อันนี้จะเป็นชีส ชีสมอสซาเรลลาจ้ะ ไม่พอจะใส่อีก พอแล้วใส่หลายโพดกันเขาชอบชีสจ้ะ ชอบมาก เรียบร้อยจ้ะ เป็นคนเรียบร้อยมากไม่ได้ว่าเล่นนะจ๊ะน้องพูดจริงๆโทมัสเป็นคนเรียบร้อยกว่าจูเลียเยอะ ของมาจากไหนก็เอาไปไว้แบบนั้น เชฟ Nong Bullen จ้ะเชฟโทมัสไปเรียนเป็นทำอาหารมามันก็ต้องเป็นแหละนาใช่ไหมลูก มันก็ต้องเก่งละเนาะ มันก็ต้องเชี่ยวชาญนิดหน่อยละวะไปเรียนตั้ง1 ปี <laughs> นานเชฟโทมัสสะอาดมากจ้ะไม่ได้บอกนะนี่ เขาทำเองจ้ะเขาทำเอง ป้าโทมัสเป็นตาแสบแต่เสร็จแล้วใช่ไหมลูก ป้าจิโต ไปกิน น้องจะทำมา เขาจะไปกินแล้วจ้ะเขาจะไปกิน จะเดินไปกิน นั่น เขาจะนั่งที่นั่น อาทิตย์หนึ่งน้องจะให้เขากินอาหารเกาหลี1 ครั้งจ้ะ ชิมดิอู้ เป็นยังไงไดโปกุไดโปกิ แสบบ่ บอกพี่ๆป้าๆน้าๆดิแสบบ่ แสบบ่
อืม
ดูกล้องได้ไหมล่ะ หมุนหมุนทำแบบหมุนหมุนหมุน หมุนลองดูสิ เป็นยังไง
แซ่บมาก
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณครับบายนะครับ